ถ้าลุงซื้อบ้านเนี่ยมันมีระยะการผ่อนระยะยาวเนาะ10 ปี 15 ปี 20 ปี 25 ปีเนี่ยของลุงนี่ผมคิดว่าเอาร่องดีกว่า ถ้าร่องนี่เดี๋ยวต้องผ่อนมาซื้อโบ๊ะเดียวแหละมันจบเลยถ้าอย่างบ้านนี่ลุงผ่อนแบบแป๊ะแน่
ถ้าคิงเป็นพนักงานขายนะคิงตึงไม่ได้ขาย จำไว้
ก็ผมแนะนำให้ดีลุง
แนะนำโป้อย่าง
ครับผมเดี๋ยวรอสักคำนะครับ โอ้มันต้องของอย่างนี้มันต้องมาดูก่อนแล้วครับแล้วอยู่ที่ความเปิงใจเพราะว่าบัดเดียวเนี่ย ก็คือลูกค้าที่จะเข้ามาดูในวันนี้นะครับเฉพาะที่นัดไว้ประมาณ300กว่าเจ้า เพราะฉะนั้นแล้วมันเวยตันขายตันมันนะครับครับผมฮะโทรมาแล้วฮะ ฮัลโหลครับผมครับ อ๋อครับผมสำหรับบ้านที่โครงการน้ำโจ้ซอย9อำเภอสารภีนะครับหมู่ที่7หนองแฝกเขาจะเข้าได้2ทางนะครับจะเข้าได้ทาง น้ำโจ้ซอย9ข้างเซเว่นก็ได้เลยครับ เข้ามาประมาณ500 เมตรครับ ถนนดีหมดฮะ แล้วก็จะเข้าทางหนองแฝกก็ได้ครับ ครับหนองแฝกหมู่7เข้ามาได้ถึง2ทางครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่2,200,000 บาทครับทรงบ้านเป็นสไตล์มินิมอลครับ ครับ2ห้องนอน3ห้องน้ำแล้วก็ยังมี1ห้องครัวครับเข้ามาดูก่อนครับ รีบตัดสินใจก่อนได้เลยนะครับถ้าจ้าจะบัตรทานเปิ้ลนะครับฮะมาห้ามละ เดี๋ยวนะครับบูนออกโคมาแล้วครับ ครับผมโอเคอันอย่างใหญ่ก็ต้องเข้ามาพอแล้วก็รีบตัดสินใจโดยด่วนเลยนะครับครับผมโอเคครับ เจ้านี่จะขนผ้าขนผ่อนเข้ามาอยู่เลยครับเดี๋ยวเต้อีก่อนนะครับถ้าอย่างใหญ่ก็เข้ามาอู้กัน แหมกำครับอู้รายละเอียดครับโอเคครับครับสวัสดีครับ ครับผมลุงสวัสดีครับโอ้ยอย่างจะขนผ้าขนผ่อนมาอยู่เลยกะสวัสดีครับ โอ้ผมยังบ้านยังบ่าแล้วเลย ตอนนี้นะครับคุณลุงต้องรออ่ะยังมาใจฮ้อนได้ป่ะมาก่อนมาอู้รายละเอียดกันทางในก่อนเลยครับเชิญทางในครับ โอ้ผมก็ หัวพอไปได้เข้าห่มนะครับลุง กับบ้านกับ จองเนี่ยขายไปเป็น 4-5 หลังพุละโอ้เดี๋ยวผมมาลอง นั่งก่อน ครับผมลุงแล้วลุงตัดสินใจอย่างไรลุงเตียวลัดป่าโคป่าหนามมา ลุงยังมาตั้งถนนหนทางอย่างเปิดมันเข้าได้2ทางหรอลุงน้ำโจ้ซอย9ข้างเซเว่นก็เข้าได้ ตั้งหนองแฝกหมู่7ก็เข้าได้อะแล้วลุงมาบุญโคมานะดีบดีลุงจะโดนโกงเอานะผมจะแนะนำให้นะลุง ถ้าลุงซื้อบ้านเนี่ยมันมีระยะการผ่อนระยะยาวเนาะ10 ปี 15 ปี 20 ปี 25 ปีเนี่ยมันผ่อนมันจะมีการผ่อนของมันเนาะเป็นระบบของมันเนาะ ของลุงนี่ผมคิดว่าเอาร่องดีกว่าถ้าร่องนี่เดี๋ยวต้องผ่อนมาซื้อโบ๊ะเดียวแหละมันจบเลยถ้าอย่างบ้านนี่ลุงผ่อนแบบแป๊ะแน่
ถ้าคิงเป็นพนักงานขายนะคิงตึงไม่ได้ขาย จำไว้
ก็ผมแนะนำเพื่อดีลุง
แนะนำโป้อย่าง
อันเนี้ยสำหรับบ้านที่ผมปลูกสร้างขึ้นมาเนี่ยสำนักงานหรือว่าขายเนี่ยลุงทอเลยวิวทิวทัศน์บอกว่าตั้งลุ่มจะเป็นสวนผักกระปืนกะ อันนี้เป็นลำไยกะต้นผักเหียดกะเนี่ยลุงออกมา เข้าไปนอนออกมาจิบกาแฟพอผ่อนคลายอ่ะพอมุมมาดอยสุเทพหันหมดอ่ะปะเข้ามาพอด้วยผมไม่ต้องมาลีลาจ้ามาเข้ามาเลยมันตันของอย่างนี้นะลุงมันตันไผ่ตันมันแต่กี้โทรมาผม134สาย ถ้าจ้า ลุงจะมาตันเปิดมาเขาเชิญเข้าไปเข้าไปเข้าไปคุณลุงเข้าไปก่อนเลยครับถ้าจ้าคุณลุงจะมาตันกินคนอื่นมาไปก่อนยุดก่อนเดี๋ยวผมจะปาเข้าไปดูเดี๋ยวนี้ไปดูห้องนอนก่อน มาเชิญ ดูฮะประตูประเติมใหม่ดูกระเบื้องดูพื้นที่ใช้สอย แล้วก็ตัดสินใจเลยครับ นี่บัตตัน พ่อบัตตันควายโขนผ้าโขนครัวจะมาอยู่ละ
โอ้
เป็นอย่างไรพ่อครับ
กว้าง
นะที่สำคัญ เข้าง่ายออกง่าย ถนนคอนกรีต มาคุณลุงเดินมาพอดูห้องน้ำก่อนครับดูชักโครกดูอ่างล้างหน้ามาห้องน้ำนะครับคุณลุงสามารถเข้ามานอนเล่นได้เลยนี่ดูฮะดูชักโครกใหม่เลย เนี่ย โอเคก่อนครับ
ครับ
หน้ากะ
ลุงขอใจสักกำได้ก่อน
โอ้ได้ลุงจะล้างหน้ากะ
ล้างเนี่ย ลุงเจ๊
โอ้ยังมาฮื้อใจนะครับ ต้องไปเซ็นสัญญาก่อน อยู่ๆจะมาขอใจมาได้เตอไปพอแหมห้อง ไปพอแหมห้องก่อนครับมาตัวผมมาเลยครับ เดินตัวมาเลยครับดูว่านี่ห้องโถงกว้างสบายเลยลุงมานอนตังในนี่ลุงไปนอนสวนผักกระปืนก็ได้ครับ ลุ่มมุนนะ มาเชิญฮะดูนี่แหมหนึ่งห้องครับดูฮะ ดูห้องนี้นะจะกว้าง ว้าวดูฮะดูโอ้โห ไปใหญ่พ่อครับ
กว้าง
พอฮะ
โอ
ห้องน้ำแบบเดียวกัน้เลยครับ
นี่แหม
ครับฟังเข้าไปเตอลุง นี่ ลุงมาดูพอมาพอเป็นอย่างไรพ่อครับจอบก็
ชอบ
เซ็นสัญญาเลยบอเซ็นสัญญาเลยบอ มาอย่างไรดีครับตัดสินใจอย่างไรไปพอห้องครัวบอไปพอตั้งหลังบอป่ะ
ป่ะ
นี่ห้องครัวเลย โอ้ย ครับผมพอ เป็นอย่างใดพ่องครับเอาโอเคสิงล้างจานชั้นเก็บของดู มาพอตั้งหลังได้เลยลุงมาพอตั้งหลังเตียวมา ดูฮะ โอ้โหห้องหลังนี่เขาสามารถ ตกแต่งเอาไว้ของ หรือว่าทำห้องครัวย่อมๆได้เลย ป่ะเข้าไปพอตรงไหนนี่ก็มีแหมหนึ่งห้องนะครับสำหรับห้องน้ำนี่ไม่ต้องกลัวครับเวลาเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือว่าญาติเดินทางมาจากต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวเรื่องห้องน้ำเพราะว่าเขาสำรองไว้แล้วนี่แหมหนึ่งห้องเข้ามาพอเลยครับ
ขอเข้าไปลองพอได้ก่อน
โอ้ปะลองเถอะครับต้องเซ็นสัญญาก่อนครับถ้าเซ็นสัญญาโอเค ปล่อยได้เต็มที่ตามสบายครับไปดู โฮงจอดรถเนาะ ไปดูโฮงจอดรถมาเดี๋ยวมาก่อน ครับผมมาเลยครับตามมาเลยครับคุณลุงนี่เลยฮะ และนี่ก็เป็นโฮงจอดรถ สามารถจอดรถได้ถึง2กันเนอะขยับเข้าไปจอดได้2กันเลย
สองคันเลยอ่ะ
2 กันเลย
โอ้ เยี่ยม
เอาไปพอพื้นที่ตะข้างแห่งกำบ่ ป่ะเดี๋ยวเอาไปพอพื้นที่
ชักโครกนี่มันยี่ห้ออย่างอยากให้ไปลองใจอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวผมจะบอกยี่ห้อมันมีปัญหาหรอกครับมาพอพื้นที่ใช้สอยก่อนครับ นี่ ยังมีพื้นที่เหลือหรือว่าเอาไว้ใช้สอย ตากผ้าห่มผ้านวมเสื้อผ้าละเอ็กละออนได้หมดครับดูฮะ อันนี้แดดส่องทั้งวันเลย เนี่ยสำหรับคุณลุง มันมีปัญหาครับ มันง่ายต่อการตัดสินใจของคุณลุงแหมกำเนาะ
ครับ
บัตรเอาเบิร์ดมาเลยครับเดี๋ยวเซ็นสัญญากันเลยทำสัญ้ญากันเลยมันง่าย
โอ กระเป๋าตังลุงกว่าหาย
อ้าวก็ลุงจะมาพ่อบ้านแบบใจกะครับลุงจะมาเซ็นสัญญาบ้านแบบใจกะ
โอ้บาใจ
โอ้บัตรได้มาซื้อ
ก็ลุงเตียวลูกกังโต้งมาลุงอีทว่าจะมานอนพักนี่สักคืนลำพูกเมื่อเช้าลุงไป นั่งรถไป คิวรถจางเผือก
มันมาใช่วัดที่ลุงจะมานอนขอนอนเปิ้ลคืนสองคืนมันไม่ใช่วัด
ชักโครกนี่ยี่ห้ออย่างก็ลุงไปนั่งสักกามา
ก็ลุงนึกมาสนใจก็ชอกโคกบ้านถึงบ้าน บ้านหลังมาเล่นถามหักก็ชอกโคกไผ่ว่าสักเตื้อมันใหญ่ๆล้ำเหลือ
คุณลุงเจ็บ
ลุงเจ็บ
เจ็บท้อง
เจ็บท้อง
ขออยากไปลองกรรม
โอ้ก็บ้านฮายังมาได้ขายเตื้อมันยังใหญ่ล้ำเหลือแล้วคิงจะมาขอจามมานั่งชะโคกบ้านฮา ห้องของฮานี่นะ ฮายังไม่ได้ขายเตื้อไปเก็บเสื้อผ้าออกไป เก็บเสื้อผ้าไป เอากระเป๋าออกไป ปุ้น ยิงไปนั่งพักอ่างกับปืนปุ้นยิงไปเลย ตายอ่ะบ้านจองฮายังไม่ได้ขายเตื้อจะมาขอนั่งชะโคกล่ะตายเบย เที่ยวโกงหวดนี่ก็บ้า เฮ้ยเสียเวลาทำมาหากินฮะหมดลูกค้าหายหมดละโทรมาเป็นเส้นเป็นสายเนี่ย ฮัลโหลครับ อ๋อมาถึงแล้วเหรอครับ โอ้สูมาตัวครับเข้ามาได้เลยครับเข้ามาได้เลย ฮะที่เข้ามายังอ่ะ ผมอู้ลูกค้าเนี่ยลุงออกไปแล้วโอ้ ฮัลโหลครับอ๋อเข้ามาได้เลยครับคุณลุง คุณลุงเข้ามาได้เลยครับเชิญด้านในเลยครับครับเชิญ ใช่ตีแล้วออกไปเลยอ่ะเฮ้ย ฮัลโหลครับครับครับอ๋อ เอาเสื้อผ้ามาด้วยใช่ไหมครับ ครับผมยินดีต้อนรับครับ เดี๋ยวผมออกมาต้อนรับ ไป
ไอ้อย่างได้ป่ะ ก็คิงโทรศัพท์บอกงา เข้ามา เข้ามา
ผมอู้โทรศัพท์นี่ ผมอู้โทรศัพท์
คิงเป๋นนายหน้าขายเลยบ่ะ โอ้ย หาปิ๊กแล้วบ่ะ
ครับผม สำหรับท่านใดนะครับ ถ้าสนใจอยากได้เป็นเจ้าของนะครับ ท่านสามารถเดินทางเข้ามาชมบ้านได้ ตัดสินใจได้เลยครับ ห่างจากตัวอำเภอแค่ 3 กิโลเต้าอั้นครับ เข้าได้สองทางนะครับ เข้าตังน้ำโจ้ซอย 9 หรือว่าเข้าตังหมู่บ้านหนองแฝกก็ได้ครับ ที่สำคัญนะครับ บ้านงามบรรยากาศดีร่มรื่นครับ เงียบสงบ แล้วก็ยังเป็นส่วนตัวตวย
ครับ
ธรรมชาติสุดๆ ครับผม จะไปลืมเข้ามาแวะ เข้ามาชมบ้าน แล้วตัดสินใจกั๋นหื้อไวตวยนะครับ ก็มาอั้นจะบ่ตันเปิ้นนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
อะจืบ โอ้ยเซม แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
ก็คิงยังมาเนี่ย
อ้าว